โรงเรียนเดชอุดม เปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้การสมัครผ่านระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์ สามารถศึกษารายละเอียดการสมัครได้ที่ เว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท Detudom ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนเดชอุดม หรือจากเอกสารประกอบการรับสมัครเข้าเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถรับได้ที่ห้องวิชาการอาคาร หก โรงเรียนเดชอุดม ขั้นตอนการสมัคร หนึ่ง เข้าสู่ระบบ โดยนำเลขคู่มือสมัครและเลขประจำตัวประชาชน เพื่อลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบการสมัครเรียนออนไลน์ จากนั้นเลือกระดับชั้นที่ต้องการสมัคร ซึ่งจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระดับชั้นที่สมัครได้ในภายหลัง สอง บันทึกข้อมูล ทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวลงในแบบฟอร์มในระบบให้ครบทุกช่อง กรณีที่เป็นนักเรียนเดิมของโรงเรียนเดชอุดม จะมีข้อมูลในระบบแล้ว ให้ผู้สมัครปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ข้อมูลที่อยู่ สามารถพิมพ์บางส่วนของชื่อตำบล เพื่อดึงชื่ออำเภอและจังหวัดลงในแบบฟอร์มโดยอัตโนมัติ ข้อมูลการศึกษา สามารถพิมพ์บางส่วนของชื่อโรงเรียน เพื่อดึงข้อมูลลงในแบบฟอร์มได้โดยอัตโนมัติ ผลการเรียนเฉลี่ย นักเรียนที่สมัครห้องเรียนปกติ ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไป โดยไม่ต้องกรอกข้อมูล โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้งก่อนคลิกปุ่มถัดไป สาม แผนการเรียน ให้ผู้สมัครเลื่อนแผนการเรียนขึ้นหรือลง เพื่อจัดลำดับแผนการเรียนให้ตรงตามความต้องการ แล้วคลิกปุ่มถัดไป สี่ หลักฐานการสมัคร ให้ผู้สมัครอัปโหลดไฟล์เอกสารหลักฐานการสมัคร ให้ครบทุกรายการ ผู้สมัครโปรดเตรียมภาพถ่ายหรือเอกสารให้ถูกต้องครบถ้วนและคมชัด ก่อนทำการอัปโหลดเอกสาร ห้า ข้อมูลผู้สมัคร ให้ผู้สมัครตรวจสอบข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลแผนการเรียน และหลักฐานการสมัครทุกรายการให้ถูกต้อง หากพบรายการใดที่ต้องการแก้ไข ให้คลิกที่ปุ่มแก้ไข เมื่อข้อมูลถูกต้องทุกรายการ ให้คลิกที่ปุ่มส่งใบสมัคร และรอตรวจสอบสถานะการสมัครในวันถัดไป หากมีข้อสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ห้องวิชาการอาคารเรียน หก โรงเรียนเดชอุดม หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ สอง หรือ ไลน์ งานรับนักเรียน ดี ดี เอส